สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับสัตว์เลื้อยคลาน ที่อยู่มาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์และยังคงโลดแล่นอยู่ในโลกปัจจุบัน นั่นก็คือจระเข้ค่ะ
โอ้จระเข้เป็นสัตว์ที่น่ากลัวและน่าเกรงขามมากเลยนะครับ แต่มันอยู่มาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์จริงๆเหรอครับ
ถูกต้องเลยค่ะพี่วาด นักวิทยาศาสตร์เรียกพวกมันว่าซากดึกดำบรรพ์มีชีวิต หรือ living fossil เพราะบรรพบุรุษของจระเข้มีมาตั้งแต่กว่า สองร้อย ล้านปีก่อน ซึ่งเป็นยุคที่ไดโนเสาร์ยังเดินอยู่บนโลก และรูปร่างของมันก็แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเลยค่ะ
มันน่าทึ่งมากเลยนะครับ ที่มันรอดมาได้จากการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่เมื่อ หกสิบหก ล้านปีก่อน ตอนที่ไดโนเสาร์ส่วนใหญ่หายไปจากโลก มันมีอะไรดีที่ทำให้มันรอดครับ
กลไกการเอาชีวิตรอดของมันคือความสามารถในการปรับตัวที่สมบูรณ์แบบค่ะพี่วาด อย่างแรกเลยคือ เกราะป้องกันที่แข็งแกร่งมากค่ะ ผิวหนังของมันมีเกล็ดที่เรียกว่าสกิลต์ซึ่งเป็นเกราะกระดูกที่แข็งแรงมากทำให้พวกมันทนทานต่อการโจมตีจากนักล่า
แล้วอีกอย่างคือความสามารถในการพรางตัวที่ยอดเยี่ยมใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะพี่วาด มันเป็นนักล่าที่ซุ่มโจมตีที่เก่งที่สุดในโลก ด้วยรูปร่างและสีสันที่กลมกลืนกับน้ำ และการเคลื่อนไหวที่เงียบเชียบ พวกมันสามารถซ่อนตัวใต้น้ำได้เกือบทั้งตัว โดยโผล่แค่ตาและจมูกขึ้นมาเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญ พวกมันสามารถกลั้นหายใจใต้น้ำได้นานกว่าหนึ่งชั่วโมง
โอ้โห แล้วอาวุธสำคัญของมันก็คือ ขากรรไกรที่ทรงพลังสุดๆ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะพี่วาด แรงกัดของจระเข้น้ำเกลือ มีพลังงานมากถึงกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อตารางนิ้ว ซึ่งมากกว่าสิงโตและเสือรวมกันถึง สิบ เท่า มันสามารถบดขยี้กระดูกเหยื่อได้อย่างง่ายดาย แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ถึงแม้แรงกัดจะมหาศาล แต่กล้ามเนื้อที่ใช้ในการเปิดปาก กลับอ่อนแออย่างไม่น่าเชื่อค่ะ
เอ้า เป็นไปได้ยังไงครับ
นั่นคือความลับที่ทำให้คนสามารถควบคุมจระเข้ได้ค่ะพี่วาด แค่ใช้มือพันเทปกาวรอบปากของมัน พวกมันก็จะเปิดปากไม่ได้แล้วค่ะ นี่เป็นหนึ่งในความสามารถที่น่าทึ่งของธรรมชาติ
โอ้โห เป็นเรื่องที่พี่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับ แล้วพฤติกรรมของมันล่ะครับ ปกติเราเห็นมันอยู่ตัวเดียว
นั่นเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากค่ะพี่วาด จระเข้ไม่ได้เป็นสัตว์สันโดษอย่างที่หลายคนเข้าใจ ในบางสายพันธุ์ พวกมันสามารถอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มได้ โดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้ง หรือในแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ และพวกมันยังมีระบบเสียงที่ใช้สื่อสารกันด้วยค่ะ
เสียงเหรอครับ จระเข้ส่งเสียงด้วยเหรอครับ
เสียงที่ว่านี้เป็นเสียงเบสต่ำๆที่เราไม่ได้ยินด้วยหูเปล่าค่ะ แต่จระเข้ใช้เสียงนี้ในการสื่อสารกันใต้น้ำ และเสียงนี้จะทำให้เกิดการสั่นสะเทือนบนผิวน้ำที่เราสามารถมองเห็นได้ เป็นการสื่อสารกันที่น่าทึ่งมากๆค่ะ
เป็นเรื่องที่ลึกลับ แต่ก็น่าค้นหามากเลยนะครับ แล้วที่น่าสนใจอีกอย่างคือ พวกมันเป็นสัตว์ที่รักลูกมากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ จระเข้ตัวเมียจะดูแลไข่และลูกอย่างใกล้ชิดค่ะ แม่จระเข้จะคาบลูกๆของมันไปในปาก เพื่อย้ายไปที่ที่ปลอดภัย โดยไม่ทำให้ลูกๆได้รับบาดเจ็บเลยค่ะ เป็นภาพที่ดูโหดร้าย แต่แฝงไปด้วยความอ่อนโยน
สถานะของจระเข้ตอนนี้น่าเป็นห่วงไหมครับ
ในอดีตจระเข้ถูกล่าอย่างหนัก เพื่อนำหนังไปทำเครื่องหนัง ทำให้ประชากรในธรรมชาติลดลงอย่างรวดเร็ว จนหลายชนิดอยู่ในภาวะใกล้สูญพันธุ์ ปัจจุบันจระเข้ส่วนใหญ่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายระหว่างประเทศ และมีการส่งเสริมการ เพาะเลี้ยงใน
While its closing jaw strength is incredible, the muscles for opening are surprisingly weak.
ฟาร์ม เพื่อลดการล่า จากธรรมชาติ จระเข้ มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อระบบนิเวศ ในฐานะผู้ควบคุมประชากรของสัตว์ต่างๆ การสูญพันธุ์ของจระเข้จะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อความสมดุลของแหล่งน้ำนั้น การเรียนรู้และเข้าใจธรรมชาติของจระเข้จึงเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้มนุษย์และจระเข้สามารถอยู่ร่วมกันในพื้นที่ธรรมชาติได้อย่างยั่งยืนค่ะ
วันนี้ได้ความรู้ใหม่เกี่ยวกับจระเข้เต็มไปหมดเลยนะครับ ทั้งความสามารถในการอยู่รอดในยุคไดโนเสาร์ พลังกัดที่น่าทึ่ง และพฤติกรรมที่อ่อนโยนกับลูกๆ นี่แหละครับ คือสัตว์โลกไม่ลับที่เราอยากให้ทุกคนได้รู้
และนี่ก็เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะ จระเข้ยังมีความลับอีกมากมายที่รอการเปิดเผย สำหรับวันนี้ฝันและพี่ว่าต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ